มื้อนี้ต๊อกจะพาทุกคนไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดสดประเทศอินโดนีเซียอีกแล้วเนาะหลังจากที่ต๊อกหันบ่ได้ถ่ายคลิปไปตลาดให้ทุกคนได้เบิ่งในโดนโดนแล้วไอ้ตอนนี้เป็นคนพาต๊อกไปเนาะส่วนเจนนิเฟอร์ก็คือยังนอนหลับอยู่ต๊อกก็เลยฝากอาหรือว่าน้องสาวไอ้ตอนนี้เนาะเบิ่งให้คันว่าเจนนิเฟอร์ตื่นหันนะช่วยเอาให้แน่อย่างประมาณนี้เนาะมาฮอดตลาดก็ยังคือเก่าเนาะบรรยากาศก็คนแออัดนั่นแหละมื้อนี้ต๊อกก็เลยจะเลือกซื้อซี้นหมูก่อนเลยเนาะซี้นหมูนี่ต๊อกจะซื้อหมูสามชั้นพร้อมแล้วก็กระดูกหมูพร้อมซี้นหมูสามชั้นนอนหนึ่งกิโลราคา หนึ่งแสนยี่สิบห้าพัน รูเปียหรือว่าเงินกีบแม่น หนึ่งแสนสี่สิบสามพัน กีบเนาะส่วนเงินบาทแม่นสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทต๊อกก็สั่งซี้นหมูไว้เนาะแล้วก็เวลากลับจังไปแวะเอาแล้วก็มาเบิ่งกันตัวกุ้งเนาะกุ้งนี่ก็ตัวแบบเออค่อนข้างแบบว่าสดแล้วก็ใหญ่อยู่ได้ซื้อกุ้งนี่แม่นหนึ่งกิโลราคาจะอยู่ที่แปดสิบห้าพันรูเปียเนาะหรือว่าเงินกีบบ้านเฮาก็
เลือก เก้า
สิบเจ็ดพันกีบเนาะส่วนเงินบาทแม่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสำหรับเงินที่ต๊อกเทียบให้ทุกคนมันจะเป็นเงินรูเปียเทียบเป็นเงินกีบแล้วก็เงินรูเปียเทียบเป็นเงินบาทเนาะบางคนบ่เข้าใจต๊อกว่าต๊อกหันไล่เรทผิดแล้วอยู่นี่หมากไม้อีหยังต่างๆก็คล้ายๆบ้านเฮาเลยเนาะบ่มีหยังแตกต่างกันเลยอีกอย่างก็น่าจะเป็นที่อากาศเนาะอากาศคล้ายๆกันของกินหลายๆอย่างก็มีคล้ายบ้านเฮาอยู่แต่บางอย่างก็บ่มีคือกันถ้าแม่นไผมันก็คือได้กินอาหารลาวอาหารไทยทุกมื้อคือต๊อกหั้นน่ะก็อยากเฮ็ดหลายๆอย่างแต่ว่าคาบ่มีไผเอาลูกให้เนาะก็เลยได้เฮ็ดแบบบางเมนูที่มันง่ายๆย่างมานี่ต๊อกก็มาเห็นหมากสตรอเบอรี่เนาะก็เลยว่าจะซื้อไปให้เจนนิเฟอร์ก็เจ้าขายเป็นแพ็คเนาะแพ็คหนึ่งนี่ราคา
ย่าง
แปดพัน รูเปียหรือว่าเงินกีบนี่ประมาณ เก้าพันสองร้อย กีบและเงินบาทแม่นประมาณสิบแปดบาทเนาะหมากสตรอเบอรี่ก็คือแบบแดงสดงามดีขนาดต่างแต่ว่ามันอยากส้มเห็น
อยาก
reaction เจนนิเฟอร์ขนาดเนาะว่ากินหมากสตรอเบอรี่ส้มแล้วมันจะเป็นแบบใดบางเทื่อเจนนิเฟอร์ก็จะมักกินเนาะแต่บางเทื่อเจนนิเฟอร์ก็ว่าส้มเนาะบ่กินแล้วก็ซื้อหมากเลนไปพร้อมเนาะเพื่อว่าจะไปตำแตงตำมักกะโรนีตำอันมีไว้ๆอย่างก็ว่ากันไปเนาะซื้อไปไว้หน่อยนึงหลายย่านมันเน่าไว้อย่างหันนะพอต๊อกเองก็บ่ค่อยมักกินหมากอันเลนเพราะปานใดซื้อส้มผักกาดเนาะแต่ว่าหลายคนแนะนำให้ต๊อกซื้ออันผักกาดสามรสนะต๊อกบ่เห็นอยู่อินโดนีเซียมีขายได้บ่ฮู้ว่าอยู่ไสขายคือกันอยู่นี่ต๊อกจะเห็นแต่กระเจ้าขายแบบนี้เนาะจะออกรสส้มแล้วกลับมาทางนี้ก็มาแวะเอาซี้นหมูที่สั่งไว้ตั้งแต่ทำอิฐเนาะแล้วก็จ่ายเงินพร้อมคือไอ้ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสนิทกับห้านนี้แล้วแหละมายามใดก็ต้องมาซื้อห้านนี้แล้วก็จะไปซื้อซี้นไก่กันต่อเนาะไก่ที่ต๊อกจะซื้อก็คือเป็นไก่ลาดเนาะไก่บ้านนี่แหละอยู่บ้านจะบ่ค่อยกินไก่พันธุ์หรือไก่ไข่เนาะจะกินแต่ไก่ลาดและมื้อนี้หันนะมาตลาดก็คือเห็นหมักม่วงก็เจ้าขายหลายหลายแต่ว่าเป็นหมักม่วงสุกแล้วเนาะเห็นดิบๆแบบนี้นะแอบดีใจตอนที่ว่ามาประเทศอินโดนีเซียใหม่ๆเนาะแต่ที่จริงหันนะมันเป็นหมักม่วงสุกบ่แม่นหมักม่วงส้มหรือว่าหมักม่วงดิบกลับมาบ้านอีหยังแล้วเนาะเปลี่ยนเครื่องกินข้าวเช้าอีหยังต่างๆแล้วก็จะพาเจนนิเฟอร์หันนะไปโรงเรียนก่อนเนาะแล้วกลับบ้านจังสิมาแต่งกินก็ย้อนว่าเจนนิเฟอร์บ่สบายเนาะก็เลยบ่ได้มาหลายมื้อแล้วก็
ซื้อ แล้วก็ แล้ว
อีกอย่างเจนนิเฟอร์ก็อยากดื้อแน่เนาะตอกก็เลยพาเจนนิเฟอร์มาโรงเรียนและมื้อนี้ไอ้ตอนนี้เนาะเป็นผู้พามาบ่แม่นตอกมาคนเดียวกับเจนนิเฟอร์เฟอร์ก็เฮียนประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านเนาะใส่เกิบก็ใส่เองได้แบบบ่ยอมให้ตอกใส่อีกตอกก็ถ่ายวิดีโอเจนนิเฟอร์เนาะตอนที่ใส่เกิบแบบว่าเลือกที่จะจับเกิบลงมาเองและใส่เองเนาะตอกจะซวยก็คือบ่ให้ซวยบางอย่างก็คือแบบฟังความฟังความแต่บางเทื่อน่ะก็คือบ่ฟังอีหยังเลย
เจนิ
แล้วพอแต่เจนนิเฟอร์กลับมาฮอดบ้านเนาะเจนนิเฟอร์ก็หลับสงสัยจะเมื่อยแฮงและก็ได้เวลาที่ตอกจะแต่งกินเนาะมื้อนี้ตอกก็จะเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะก็คือเกี้ยวน้ำนั่นเอง เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดกินโดนโดนแล้วก็คือเก่าเนาะตอกจะเอากระดูกหมูนี่แหละไปลวกน้ำก่อนเนาะต้มประมาณห้านาที และส่วนของน้ำซุปเนาะตอกหั่นจะใส่ฮากผักหอมป้อมลงไปพร้อมก็ใส่กระดูกหมูที่ตอกต้มวังกี้ตามด้วยหัวผักกาดขาวหรือหัวไชเท้า และมื้อนี้ตอกก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำซอสของฟ้าไทยเนาะที่ว่าอันรสอันก็จะไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอีหยังหั้นนะก็คือมันแซ่บแฮงเนาะมื้อนั้นก็ติดใจแหละแล้วก็จะเอามาใส่ในน้ำซุปพร้อมตอกก็จะชิมรสชาติก่อนเนาะคันว่าบ่พอหยังก็จังตืมใส่ตามหลังตอกหั่นจะปรุงรสชาติด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกไทยแล้วก็ผงปรุงรสน้อยนึงแล้วหลังจากนั้นก็จะปรับเป็นไฟอ่อนในการตุ๋นน้ำซุปนี่ไปโดนๆเนาะจนกว่ากระดูกจะเปื่อยส่วนไส้ของเกี๊ยวเนาะตอกก็จะใส่หมูบดนี่ไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมแล้วก็กุ้งสับเนาะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมแล้วก็จะมาตำสามเกลอเนาะหลายคนก็ถามตอกแล้วว่าสามเกลอนี่แม่นหยังสามเกลอนี่ก็คือผักผักหอมป้อมพริกไทยกระเทียมเนาะสามอย่างนี่ตำรวมกันจะเอิ้นว่าสามเกลอตำให้ได้ปริมาณซ้ำนี่แล้วก็เอาไปผสมกับอันซี้นหมูบดอีหยังหั้นแหละแล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยหนึ่งบวงซีอิ๊วขาวเนาะประมาณหนึ่งบวงตักกินคือกันหรือว่าหนึ่งบวงแกง
ส่วน
และก็ซอสฝาเขียวเนาะครึ่งบวงแกงน้ำมันงาครึ่งบวงแกงแล้วก็ผักหอมซอยเนาะใส่ไปพอประมาณแหละถ้าแม่นไผบ่มักบ่ใส่ก็ได้ตอกก็จะใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งหน่วยเนาะตอกใส่เป็นไข่ไก่ลาดหน่วยมันก็จะน้อยเนาะแต่ถ้าแม่นไผใส่ไข่ไก่พันก็จะแบ่งครึ่งใส่เอาเด้อบ่ต้องใส่หมดแล้วเราก็เอามือเฮานี่แหละเนาะคนๆนวดนวดไปนวดจนแบบว่ามันเด้งพุ่นแหละเนาะก็นวดนวดใช้เวลาแน่หน่อยนึงเนาะแต่ต้องรู้สึกว่ามันแบบว่าเริ่มนวดบ่ได้แล้วเนาะตอกก็เลยจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนใส่ซองฟิตไว้ ระหว่างที่เอาไส้เกี๊ยวหั่นนะไปใส่ในตู้เย็นไว้เนาะประมาณสามสิบนาทีแหละตอกก็จะมาเกี่ยมขั้นตอนอื่นท่าอันนี้คือจะเป็นแผ่นเกี๊ยวที่ตอกซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะซื้อที่กระเจ้าเฮ็ดขายแบบสำเร็จรูปแบบนี้ไว้ก็จะเกี่ยมน้ำหนึ่งถ้วยน้อยแบบนี้เอาไว้ทาแผ่นเกี๊ยวและสามสิบนาทีผ่านไปเนาะก็ต้องเอาไส้เกี๊ยวออกมาจากซองฟิตเนาะมาออกมาแล้วเราก็เอามานวดอีกเนาะนวดนวดตีตีมันไปแหละเพื่อให้มันเด้งกว่าเก่าอีกให้มันเหนียวขึ้นนะนวดจนมันเด้งเนื้อเหนียวอีหยังต่างๆแล้วเนาะตอกก็คือจะเอามาห่อแผ่นเกี๊ยวเลยเนาะใส่นี่ตอกก็จะใส่พอประมาณเนาะบ่ได้ใส่หลายเกินไปแล้วก็บ่ได้ใส่น้อยเกินไปใส่แบบพอดีหั่นแหละใส่แล้วก็พับเข้ากันแบบในวิดีโอแบบนี้เนาะตอกก็สอนคนอื่นบ่เป็นดอกก็เฮ็ดกินง่ายๆเนาะก็พับเข้ามาให้กันแบบนี้คล้ายๆเฮือแหละแล้วมื้อนี้หันตอกก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะมื้อนี้หันตอกเฮ็ดพอให้ไอ้ตอนนี้หายอยากเพราะว่าเราจมอยากกินตั้งแต่มื้อก่อนแล้วเนาะมื้อนี้จึงได้เฮ็ดให้เราและอีกอย่างก็คือหาก็ไปตลาดได้หั่นแหละไปเมื่อก่อนตอกก็บ่ได้ซื้อพวกซี้นหมูกระดูกหมูอีหยังมาไว้บ่ฮู้ว่าไอ้ตอนนี้กลับมาเราจะดีใจหรือว่าตื่นเต้นกับเมนูนี้บ่เนาะว่าเว้าบ่ทันขาดความเนาะเจนนิเฟอร์ก็คือตื่นนอนไอ้ตอนนี้ก็พอดีมาฮอดบ้านเจนนิเฟอร์เห็นไอ้ตอนนี้ก็คือแบบดีใจแฮงเนาะแล้วก็กอดพ่อเพิ่นแล้วก็หอมแก้มไปอีกขนาดว่าตอกขอหอมก็ยังบ่อยากให้หอมไอ้ตอนนี้ก็มาบ้านไวเนาะมื้อนี้แล้วก็ตอกก็เลยจะมาต้มเกี๊ยวน้ำให้ไอ้ตอนนี้กินก่อนตอกก็เอาเกี๊ยวลงไปต้มประมาณนี้เนาะบัดนี้ตอกจะพาทุกคนมาเบิ่งอันน้ำต้มน้ำซุปของอันเกี๊ยวตอกเนาะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยคันเกี๊ยวเวลามันสุกขนาดมันจะเริ่มลอยโตขึ้นมาแบบนี้เนาะตอกก็คือจะปล่อยไว้ประมาณนึงหั่นแหละประมาณสองถึงสามนาทีเนาะแล้วก็จังตักขึ้นตักขึ้นมาใส่อันถ้วยเนาะแล้วก็จะใส่อันน้ำมันกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวลงไปพร้อมเนาะแล้วก็คนให้ส่วนผสมคนให้น้ำมันนั่นแหละทั่วๆให้มันกลิ่นหอมอหย่างแล้วก็บ่ให้เกี๊ยวมันติดกันพร้อมแล้วก็มาใส่ถ้วยที่จะเสิร์ฟให้แอนตอนนี้กินเนาะคือถ้วยนี่ตอกก็ยังบ่ทันได้ไปซื้อถ้วยใหม่ซ้ำก็ว่าจะไปมื้อใดก็บ่ได้ไปเนาะไอ้ตอนนี้ก็คือแบบว่าบ่ทันแล้วก็บ่มีเวลาพาตอกไประหวังว่าเรามาเบิ่งวิดีโอนี้แล้วเราจะคิดออกว่าจะพาตอกไปซื้อถ้วยเกี๊ยวน้ำตอกมื้อนี้ก็คือลวกผักสลัดใส่น้ำเนาะก็คือแซ่บอีกแบบนึงได้เพราะว่าอยู่จีนก็เจ้าก็มักใส่คือกันคือตอนเวลาอยู่จีนหาจะมักกินหมาล่าทั่งแม่นบ่แล้วก็มีผักสลัดพร้อมเนาะตอกก็จะเลือกผักสลัดตลอดเลยคืออันเกี๊ยวน้ำตอกหันจะใส่หมักเผ็ดไปน้อยนึงเนาะพอเป็นสีสันหน้าตาก็คือประมาณนี้เลยมาเด้อมากินนำกันทุกคนอยากจะให้ไอ้ตอนนี้ตื่นเต้นกับอาหารนี่แบบว่าบ่เคยมีเลยเนาะมาฮอดแล้วก็แบบกินอย่างเลยเนาะเรามีแต่จะว่าว่าแซ่บขอบใจเด้อแซ่บขอบใจเด้อแบบนี้ตลอดว่าท่าทางแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนี่บ่ค่อยจะมีเนาะคันมีกันหน่อยที่สุดเลยคันว่าตอนที่มีกล้องเนาะเราก็จะเป็นผู้อันใหญ่ที่เสงี่ยมเข้มคมเนาะคันว่าตอนบ่มีกล้องปุ๊บก็จะเป็นอีกแบบนึงเด้แต่ว่าตอนที่เจนนิเฟอร์ตื่นนอนเนาะเจนนิเฟอร์ก็ขอกินนมเนาะแต่ตอกบ่ให้กินลาเพราะว่าตอกหันจะให้กินแก้วน้ำเนาะแต่ไอตอนนี้มาแล้วก็ตอนที่ตอกเฮ็ดแก้วให้ไอตอนนี้อะนะเจนนิเฟอร์ก็คือกินนมเนาะไอตอนนี้ส่งนมให้เรียบร้อยมื้อนี้เจนนิเฟอร์ก็เลยบ่ได้กินแก้วน้ำซ้ำอิ่มนมแล้วไอตอนนี้กินหมดถ้วยนึงไปเนาะก็ขอเติมเป็นถ้วยที่สองเนาะตอกก็เลยจะไปเฮ็ดให้เรามื้อนี้ก็คือแบบว่าใจดีล้างถ้วยซอยตอกอีกได้แล้วก็ยิ้มใส่กล้องอีกหนึ่งกลุ่มเจนนิเฟอร์ก็คือแบบว่านำก้นตลอดเลยบ่มีแบบว่านางอยู่คนเดียวนางอยู่ดีๆเลยเนาะจะนำพ่อแม่แบบย่างไปใส่กันย่างนำไปเนาะล้างถ้วยอยู่ข้างหลังก็คือนำไปเฮ็ดของกินอยู่ข้างหลังก็คือนำไปอยู่หั่นแล้วใดๆก็คือเจนนิเฟอร์เนาะมักแปะสติกเกอร์ใส่หน้าตอกตอกบ่ให้แปะก็คือบ่ยอมเนาะตอกจะแปะใส่หน้าเจนนิเฟอร์ติดใส่หน้าเจนนิเฟอร์ก็คือบ่ยอมคือกันสรุปแล้วก็คือต้องติดใส่หน้าตอกเท่านั้นเนาะติดใส่หน้าตอกอย่างเดียวเต็มหน้าแบบนี้เลยก็คือเอาออกไปฮอบนึงแล้วเนาะแต่ก็ยังบ่พอใจก็คือมาติดใส่ใหม่อีกฮอบนึงโอเคติดใส่เลยลูกเอาที่ลูกสบายใจเลยติดใส่ทุกบอนได้เลยเนาะเจนนิเฟอร์เนาะไอตอนนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะล้างถ้วยก็มานั่งกินข้าวแล้วกินแก้วน้ำคือเก่านั่นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
แต่ เนาะ คัน สรุป ตอก
ใจเด้อ